สวัสดีครับ ชื่อบอลนะครับ ก็เป็นสมาชิกของ Bhip นะครับ อยู่ในตำแหน่งของบรอนเนาะ วันนี้จะมารีวิวตัวอาหารเสริมตัวใหม่ของ Bhip ชื่อว่า E-X นั่นเอง ก็คือตัวนี้ packaging ของเขาก็จะเป็น feel แบบ เงาเงานิดนึง ถ้าเทียบกับ EM EW อะทุกคนคือถือว่า E-X เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเรียวกว่านะทรงจะแบบผอมเพรียวเรียวบาง แล้วก็มีส่วนผสมของ BCAA ด้วยนะครับ ก็คือจะช่วยเรื่องของการลดการสูญเสียกล้ามเนื้อเนาะในระหว่างออกกำลังกาย แล้วก็จะมีกรดโฟลิกด้วยนะครับ เสริมสร้างมีเลือดแรง แล้วก็ส่งเสริมของการเจริญเติบโตเนาะแล้วก็จะมีวิตามิน B รวมด้วยครับทุกคนก็คือจะช่วยส่งเสริมของระบบประสาทต่างๆ นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ก็คือจะมารีวิวให้ดูว่าเอารสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคไหมครับก่อนเราจะไปแกะกันเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า packaging กล่องใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็เที่ยวที่สังเกตนะคือถ้าเทียบกับ EM EW อ่ะคือกล่องอ่ะมันจะเรียวกว่าเหมือนซองนี้เลยซองนี้มันจะเรียวกว่าใช่ไหมกล่องมันก็จะเรียวกว่าเหมือนกันก็เนี่ยทุกคนมันก็เปิดได้นะเวลาเปิดมันก็จะแบบเนี่ยปกติจะ EM EW จะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือจะเปิดแบบ อย่างเงี้ยอุ้ยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีแบบล็อกด้วยนี่เห็นไหมมันมีล็อกด้วยแล้วก็มีเหมือนเป็นขาตั้งน่ารักน่ารักก็คือมันสามารถคว่ำได้ เห็นไหมโดยที่มันไม่หกคือทุกคนไม่ต้องกลัวนะแบบเอ้ยเวลาถือไปอะไรเงี้ยแล้วเผลอแบบกลับหัวแล้วมันจะหกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีเกลียวล็อกอยู่ก็คือแน่นแน่นอนหมดห่วงโอเคเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะไปดูกันว่า ภายในซองในนี้มันมีอะไรบ้างแล้วก็รสชาติเป็นยังไง ก็1ซองนะครับทุกคนก็จะผสมน้ำทั้งหมด 500มิลลิลิตรเดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่ารสชาติแล้วก็หน้าตาสีกลิ่นรสจะเป็นยังไง อย่างแรกเชิฟ เราต้องดื่มน้ำก่อนนิดนึงนะไม่งั้นมันจะไม่มีพื้นที่เขย่า
1 hour later.
สีม่วงทุกคนมันเป็นสีม่วงมา อุ้ยเลยรู้สึกว่าตัวนี้ละลายไวมากไม่ค่อยเป็นก้อนนะเช็ค เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่ โอเค รสชาติเหมือนองุ่นเข้มๆผลไม้แบบโอ้โหเบอร์รี่ต่างๆคือมาเต็มกลิ่นผลไม้ชัดมากทุกคนแน่นอน E-X ย่อมาจาก Energy Extreme ซึ่งมันจะ Extreme กว่าทุกตัวแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่สายออกกำลังกายสาย hardcore ต่างๆที่แบบเน้นใช้ร่างกายหนักๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัว E-X หรือว่า Energy Extreme ของเราเนี่ยทุกคนสามารถ DM มาหาบอลได้เลยแต่ทุกคนอยากให้ทุกคนระวังกันนิดนึงนะก่อนสั่งซื้อไม่ว่าจะสั่งซื้อกับบอลหรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนอื่นๆหรือตามโซเชียลต่างๆเนี้ยอยากให้ทุกคนเช็คก็คือระวังของปลอมนะหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะทุกคนก็สามารถทัก DM ไปสอบถามได้ที่ IG Bhip Official นะก็เดี๋ยวเขาจะมีแอดมินเนี่ยคอยประสานงานแล้วก็ตอบให้เราดูว่าสินค้าที่เราไปพบเจอเนี่ยเราสามารถแคปหน้าจอมาถามก็ได้ว่าสินค้าตัวนี้ใช่ของ Bhip หรือเปล่าใช่ของแท้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเขาจะมีทีมงานแล้วก็คอยเช็คแล้วก็ตอบคำถามพวกเรามาทุกคนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองกันว่า E-X ตัวนี้มันจะดีดมันจะฟิตขนาดไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมี working group ละเดี๋ยวเราต้องไปเต้นไปใส่พลังกัน มา
ทุกครั้งที่นึกถึง